โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft นะครับผม <coughs> แต่ว่าวันนี้นะครับ จะมาทำการอัปเดตเกี่ยวกับ Particle นะครับใน 1.16 นะครับ เวอร์ชันนี้ก็เป็น 1.16.10 ประมาณนี้ โอเค คือแมปนี้ก็สร้างเสร็จไปแล้วแต่ว่ามันก็มีบางอย่างที่ อาจจะใช้งานไม่ได้นะครับผม ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร โอเคนะครับก็มาเริ่มที่ particle อันแรกนะครับผม mob frame นะครับ mob frame ก็ประมาณนี้ เห็นไหม ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้ เขาเรียกว่าได้แมปนะครับถ้าเกิดว่าใครขี้เกียจแบบขี้เกียจดูอ่ะ จะเอาแมปไปเล่นก็ได้นะครับผมจะเอาทิ้งลิงก์แมปตัวนี้ไว้ใต้ คลิปนะครับผมแล้วก็ไปโหลดเล่นกันได้นะครับ โอเค นี่ครับ เดี๋ยวผมต้องทำแบบให้รู้ว่าแต่ละอันนี้คืออะไรนะครับ ประมาณนี้ โอเค อาจจะไม่ได้อธิบายอะไรให้ยากนะครับ แล้วตอนนี้ก็จะเป็น ฟองน้ำ ประมาณนี้นะครับ จริงๆมันจะมีบล็อกอันนี้ด้วย barrier เป็นบล็อก barrier นะครับวางกันไม่ให้น้ำมันไหลออก จะได้แบบไม่มีอะไรมันมาบัง ต่อมาจะเป็น โอเคเหมือนกันกับตัวเมื่อกี้แหละ ครับไม่ต่างกันเลยนะเมื่อกี้สองอันเนี้ย แต่มันคำสั่งมันแยกกันนะไม่รู้ทำไม โอเคนี่ก็เป็น particle ที่เรียกว่า สำหรับไปสร้างแบบนี้ก็น่าจะโอเคนะ ไม่ได้อาชีพนานแล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไร อันนี้มัน ไม่ค่อยเห็นนะต้องแบบปรับ โอเคต่อไปก็ อันนี้ จริงโหลดแมปเป็นจะง่ายนะครับเพราะว่า อันนี้มันใช้งานไม่ได้ อันนี้ใช้งานไม่ได้เหมือนกัน Command block มันเยอะนะครับผมบอกไว้เลย นู่นนะ เต็มเลย มันก็จะเยอะนิดนึง นี่ใช้ไม่ได้ นี่ใช้ไม่ได้ นี่ก็เป็นฟองน้ำเหมือนกัน นี่ก็ฟองน้ำ นี่ก็ฟองน้ำ อันนี้เป็น ระเบิด ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็น แคมป์ไฟ เป็นควันของแคมป์ไฟ ส่วนเนื้อเป็นแคมป์ไฟไปเป็นควันเหมือนกัน นี่ก็เป็นฟองน้ำ ส่วนนี้ก็จะเป็น ไม่รู้อ่ะ <coughs> อันนี้ใช้ไม่ได้ นี่ก็เป็นเหมือนกับไอเม็ดสีขาวๆไอเม็ดสีดำๆที่อยู่ในน้ำ particle เล็กๆ นี่ก็เป็นเอฟเฟกต์ เฮ้ยอันนี้มันสวยนะ ตัวนี้ ว้าว สวย Conduit Attack จริงๆมันจะเยอะมากครับ คือ command block มันจะเยอะมากนะครับ กูจะเสร็จนี่ก็นานอยู่นะ <coughs> โอเคจะไปเร็วเลยนะครับ ประมาณนี้ ต้องไปเร็วละ ถ้าไปช้าๆมันจะ คลิปมันจะนาน
มาดูนี้ อะไรมัน ไม่ใช้ไม่ได้เหรอ เฮ้ย ทำไมตอนสร้างมันใช้ได้อยู่นะ ใช้ไม่ได้ ใช้ได้ แค่นี้ใช้ได้ ใช้ได้ โอเคพวกนี้มันเป็น คำสั่งเหมือนกัน ก็เลยข้ามมาเลย นี่ก็เหมือนกัน ใช้ไม่ได้ อันนี้ใช้ได้ เป็นเอฟเฟกต์ที่มีหัวใจขึ้นข้างบน ประมาณนี้ อันนี้อะไรวะ อ๋อ เป็นบล็อกไอ้นี่บล็อกเหมือนกับบล็อกอะไรจำไม่ได้ <coughs> นี่บล็อกอะไรวะ อ๋อ ระเบิด ไว้สูงนิดนึงเพราะมันแรง เอฟเฟกต์ต่างๆ โอเค เยอะชิบหายเลย7 นาทีแล้วนี่ ต้องไปตัดออกอีกแล้ว ทำไมทำแต่ละคลิปมันนานจังวะ อ่ะก็ไม่ติดอีก มันจะเล็กตัวนั้นเลยตรงนี้ ต่อไปก็เป็นการ มีน้ำเป็นฟองฟองน้ำ ฟองน้ำโคตรเยอะอะจริงๆ วันนี้ไม่ทำงานวะ ทำไมนายไม่ทำงานล่ะเหรอ อ๋อนี่ไง ก็เหมือนกัน แล้วฟองน้ำ โอเค นี่ใช้ไม่ได้
โอเคหมดละ ประมาณนี้นะครับผม จริงๆมันมีบางอันที่ใช้ไม่ได้อะ เนี่ยที่ผมเอากระจกไว้เนี่ยมันใช้ไม่ได้ มันต้องทำไงไม่รู้อะไม่รู้วิธีว่าทำไงก็เลยไม่รู้ว่ามันใช้ไง <coughs> ก็ยังมีประมาณนี้แหละครับ เป็น particle นะ ส่วนใครอยากจะเอาไปเล่นก็ไม่เป็นไรนะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ คือบางอันมันอาจจะแบบไอ้นี่ไง มันยาว บางทีมันพิมพ์คำสั่งยาว มันก็อาจจะ ยุ่งยากนิดนึงนะครับ ก็โหลดแมปแล้วก็มาแคะดูว่ามากดดูว่าอันไหนที่แบบ น่าจะไปแบบดัดแปลงเอาไป เขาเรียกว่า adapt ก็ตามนั้นนะครับ ว่าถ้าจะคิดว่าผมจะเปิดให้ดูทุกอันเนี่ยมันก็จะนาน เขียนนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแค่เอฟเฟกต์ 1.16.10 นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย